สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญนะครับก็อยากจะมารีวิวนะครับสำหรับคนที่เป็นคอกีฬา NBA บาสเกตบอลนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้สั่งเจ้าตัวรองเท้า basketball shoes นะครับจาก ANTA เป็นบาสเกตบอลของจีนนะครับ ค่อนข้างราคาเนี่ยดีมากๆ แล้วคุณภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคา 2,000 บาท เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้สำหรับคนที่สนใจแล้วกันนะครับ ตัวนี้สีจริงๆมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ยสามสีด้วยกัน แต่ว่าสีที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็เป็นสีฟ้าๆออกน้ำเงินน้ำเงินด้านหลัง แล้วที่ชอบนะครับดูแค่ตัวรูปกันก่อนนะครับ คือมันเป็น one piece upper นะครับสำหรับคนที่เคยใช้รองเท้าบาสของ Damian Lillard นะครับหรือว่า Dame นะครับไม่ว่าจะเป็น Dame 1 Dame 2 Dame 3เนี่ย รุ่นนั้นก็เป็น One Piece Upper เหมือนกัน แล้วผมเนี่ยก็ใช้มาทุกรุ่นของ Dame เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยชอบ One Piece Upper มาก ๆ แล้วตัวนี้ด้านหลังเป็นข้อต่ำแต่ safe ข้อมาก ๆ ส่วนเบอร์นะครับไซส์ถ้าเกิดว่าจะซื้อ ตาม Nike ได้เลย ใช้ Nike รุ่นไหนนะครับ ก็ซื้อไซส์ของ Nike รุ่นนั้น เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงของมันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เหมือนกับภาพหรือเปล่าไปดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เอาพวกกระดงกระดาษที่เขาสอดใส่ไว้ให้ไม่ให้รองเท้ามันเสียรูปออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ใส่แค่ลองเดินในบ้านดูว่าเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่ชอบ รุ่นรองเท้าบาสเกตบอลของ Damian Lillard นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราดูที่ตัว traction กันก่อน traction ของเขาเนี่ยค่อนข้างหนึบมากๆ นะครับ แล้วก็เขาเคลมว่าเป็น water drop dribble นะครับ traction ซึ่งผมลองแล้วเนี่ยโคตรเหนียวเลยสำหรับคนที่เคยใช้ รองเท้าบาสเกตบอลของ Adidas นะครับ มันจะคล้ายๆกัน แล้วก็มันจะมีเหมือนดีทง detail ต่างๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นชื่อรุ่น KT Fly นะครับ มันก็คือเป็นรุ่นของ Klay Thompson นั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยเจ้าตัว ระบบ cushion ของเขานะครับ ทำได้ดีมากๆนะครับ cushion อันนี้เนี่ยมันชื่อ cushion ว่า A-Shock นี่มีการลองใส่ไปนิดนึงพอใส่ปุ๊บมันก็จะมีขึ้นรอยนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ย มันความรู้สึกมันเป็นยังไงสำหรับคนที่เคยใช้ cushion ของ Adidas หรือก็คือเจ้าตัว cushion Bounce เนี่ยนะครับ มันจะคล้ายๆกันเลย มันจะมีความที่ เขาเรียกว่านุ่มเด้งอะแต่มันก็ไม่ได้นุ่มเหมือนพวก Boost มันจะประมาณ bounce เลยนะครับ แล้วก็มี energy return กลับมา แต่ข้อเสียขอตินิดนึงนะครับ เพราะว่าในdescription หรือว่ารายละเอียดก่อนซื้อรองเท้าเนี่ยเขาบอกว่าตรง หน้าผ้าเนี่ยมันเป็นเนื้อหน้าผ้าที่มันยืดหยุ่นนะครับ แต่ว่าผมลองใส่แล้วเนี่ยมันไม่มีการยืดหยุ่นเลยนะครับ มันเป็นประมาณเนื้อผ้าผสมกับหน้าผ้า แบบพลาสติกนิดนึงอะ่ะ เนี่ยไม่รู้ว่า คุณจะได้ยินกันบ้างไหมนะครับ แต่ว่าตรงนี้ใส่แล้วสบายมาก แล้วใส่แล้วไม่กัดเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ชอบก็คือในเรื่องของการล็อกดาวน์ตรงนี้นะครับ คือมันจะมีเหมือนกับว่าข้อเป็นหมอนนะครับ พอเวลาเราเอารองเท้าเข้าไป พอเวลาเราเอาเท้าใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะล็อกติดกับรองเท้าเลย นี่ ทำได้ดีมากๆ แล้วก็มี pull tab นะครับ เวลาที่จะใส่ คือสามารถจริงๆเนี่ยสามารถเอาเท้าเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องบอกก่อนว่า ไม่ต้องผูกเชือกแน่นก็ได้ เพราะว่าคือตัวรองเท้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ โอบกอดเท้าของเราได้ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนรีวิวแบบ performance เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยก็รอติดตามแล้วกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมเลือกแชร์นะครับ subscribe แล้วไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืม ใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace.
อย่าลืมแชร์ subscribe.